สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะพามาชมแนวทางในการติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในห้องนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ทำเป็นออฟฟิศนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็นห้องครัว เป็นห้องครัวไทยนะ ก็ ต่อเติมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่จริงกันก่อนนะครับ ว่าภายในห้องนี้เดินระบบไฟไว้อย่างไร ก็เมื่อเปิดประตูเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ไฟสองตัวนะ สวิตช์ไฟตัวนี้ก็คือคุมหลอดไฟทั้งหมดนะครับก็ตรงนี้คือมีหกหลอดนะนี่นะครับ เป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี นะ ฝังฝ้าเข้าไปนะครับนี่เปิดแล้วนะหกหลอดครับผม แล้วก็ สวิตช์ตัวสีดำตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์ควบคุม photo switch นะครับ หลอดไฟคู่ด้านนอกนะ ด้านหน้าบ้านนั่นเองนะครับ ก็ ติดตั้งสวิตช์ควบคุม photo switch ก็คือสองชั้นนะครับ ในกรณีวันไหนที่เราไม่ต้องการเปิดไฟเราสามารถปิดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการให้มันเปิด auto นะครับ เราก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ค้างไว้นั่นเองนะครับ ก็จะมีเตารับไฟฟ้า ตรงนี้เป็นเบรกเกอร์เครื่องปรับอากาศครับ ก็ติดตั้งไว้เลยนะครับ รอนี่ ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ทำเป็นออฟฟิศนะ นะครับ ก็จะติดตั้งเตารับไฟฟ้านี่มุมนี้นะครับ เตารับไฟฟ้าปลั๊กกาวคู่นะหนึ่งจุดฝังผนังนะครับนี่ เดินขึ้นไปด้านบน เพดานด้านบนนะ แล้วก็นี่มุมนี้มีเต้ารับไฟฟ้า นะครับสองบล็อกนะนี่เตารับไฟฟ้าคู่ครับผม แล้วก็ตรงนี้ด้วย เห็นไหม ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใส่สวิตช์ไฟนะ นะครับเดินสายไฟ วี เอ เอฟ นะครับลอย ตรงนี้คือติดตั้งเพิ่มเติมนะ เป็นหลอดไฟนี่ลองเปิดดูนะ อ่ะอันนี้อันนี้คือติดตั้งเพิ่มเติมครับผม ก็สำหรับการติดตั้งตรงนี้นะครับ ด้านนอกตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นี่ เห็นไหมครับ ภายนอกตรงนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ แต่สงสัยไหมครับว่าการเดินสายไฟด้านบนเพดานนี้ทำอย่างไรเดินอย่างไรนะครับ ก็สำหรับการเดินสายไฟภายในห้องนี้นะครับ ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากนะนะครับ ก็คือตรงนี้คือฝังผนังทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ด้านบนเพดานนะครับ ก็เดินระบบท่อทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่มีการเดินสายลอยไว้นะ ตรงนี้นะครับ มีวิธีการอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นสำเร็จรูปแบบนี้นะ ไปชมกันเลยครับ
ครับผมทีนี้เรามาเริ่มขั้นตอนในการกรีดผนังกันเลยนะครับสิ่งสำคัญอันดับแรกเราจะต้องทราบตำแหน่งในการติดตั้งที่ชัดเจนก็คือตำแหน่งในการติดตั้งเต้ารับไฟฟ้าหรือสวิตช์นะครับถ้าเป็นบ้านลูกค้าจะต้องถามให้ชัดเจนนะป้องกันความผิดพลาดนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการกรีดนั่นเองเมื่อเราทราบตำแหน่งในการติดตั้งที่ชัดเจนนะครับเราก็จะทำการ mark ตำแหน่งของการกรีดนะครับก็คือนำเอาบล็อกนะครับที่ต้องการจะฝังเนี่ยมาทาบติดผนังแล้วก็ mark วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมตามขนาดของตัวบล็อกเต้ารับไฟฟ้าเลยนะครับส่วนขนาดรอยกรีดเนี่ยก็วัดตามขนาดของท่อซึ่งในคลิปคือใช้ท่อขนาดสี่หุ่นนั่นเองแล้วก็ mark ให้ใหญ่กว่าขนาดท่อนะครับตามแนวได้เลยทีนี้เรามาดูเครื่องมือในการใช้งานก็คือว่า เราจะใช้หินเจียนะครับใส่ใบตัดคอนกรีตซึ่งใบตัดคอนกรีตก็แนะนำให้เลือกใช้ยี่ห้อดีๆนะครับเพื่องานที่รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยด้วยและในการกรีดนะครับฝุ่นเศษปูนเศษคอนกรีตเนี่ยมันจะเยอะนะครับเยอะมากๆเลยเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ป้องกันโดยเฉพาะแว่นตานะครับต้องมีเลยนะเพราะว่าเศษปูนเศษฝุ่นเนี่ยมันเยอะมากอาจจะกระเด็นเข้าตานะครับแล้วก็สวมแมสใส่หมวกด้วยถุงมือนะครับที่เห็นเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นด้ามจับซึ่งผมใช้ท่อ พี วี ซี นะครับต่อด้ามมานะเพื่อความสะดวกในการกรีดผนังนะซึ่งถ้าเราไม่ต่อด้ามเนี่ยเราจะต้องขึ้นบันไดนะครับซึ่งอยู่ในระยะใกล้ของการกรีดนะครับบางทีฝุ่นมันเยอะมากๆอาจจะมองไม่เห็นถ้าเราต่อด้ามในลักษณะนี้นะครับมันจะสะดวกแล้วก็เราจะเห็นแนวได้ชัดเจนกว่าเมื่อกรีดแล้วนะครับตำแหน่งของตัวบล็อกเต้ารับไฟฟ้านะครับเราจะทำการกรีดในแนวเฉียงทะแยงเพื่อในการสกัดมันจะได้ง่ายนะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเมื่อกรีดเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการสกัดปูนนะครับสกัดคอนกรีตที่เรากรีดนะครับให้มันเป็นร่องที่สามารถฝังท่อได้นะครับโดยใช้สว่านไฟฟ้านะครับปรับโหมดสกัดนะนี่ ก็สกัดไปตามแนวที่เรากรีดได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ยากนะมันก็จะกระเทาะหลุดออกนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะใช้สกัดมือด้วยนะใช้ค้อนสกัดมือตกแต่งนะครับเพื่อให้ได้ตามขนาดเมื่อสกัดเสร็จนะครับก็อาจจะนำเอาท่อมาวางทาบดูว่าความลึกในการสกัดเนี่ยในการกรีดเนี่ยมันได้หรือไม่เมื่อเราสกัดทุกจุดได้ตามสเปคที่ต้องการแล้วนะครับก็เตรียมท่อไว้เลยนะท่อที่จะใช้ก็คือเป็นท่อสีเหลืองนะครับซึ่งขนาดก็คือตามที่เราต้องการนะซึ่งตรงนี้ผมใช้ท่อขนาดสี่หุ่นนะครับเป็นท่อสีเหลืองครับผมทีนี้ก็นำท่อมาวางทาบนะครับแล้วก็วัดระยะตามสเปคที่ต้องการได้เลยนะครับนี่วางทาบลงไปเมื่อเรานำท่อมาสวมแล้วก็วางทาบลงตำแหน่งที่เรากรีดไปแล้วนะครับ ก็เวลาวางทาบเข้าไปตรงนี้นะครับเราก็ท่อสอดให้โผล่จากบล็อกเหล็กตรงนี้นะเพื่อเราจะได้ไม่ต้องใส่ connector ป้องกันสายบาดนะครับให้โผล่ลงมาด้านล่างครับจากนั้นก็ใช้ตะปูคอนกรีตนะตอกตะปูล็อกท่อนะครับให้มันอยู่ในร่องเดิมนะครับป้องกันไม่ให้มันเคลื่อนที่ป้องกันไม่ให้มันขยับหรือหลุดออกมานั่นเองจากนั้นนะครับเราก็ผสมปูนนะ ฉาบปิดรอยกรีดทั้งหมดนะครับเพื่อ ปิดท่อนะครับนี่ปิดผนังฉาบให้เรียบนะซึ่งตรงนี้ถ้าเราไม่ถนัดหรือไม่ชำนาญนะครับก็อาจจะต้องจ้างช่างปูนนะครับมาทำการฉาบปิดรอยให้นะซึ่งช่างปูนเขาก็จะมีความชำนาญแล้วก็งานที่ฉาบมันก็จะเนียบกว่านั่นเองครับผม
ก็สำหรับท่อที่ลงมาในกล่องต่อสายตรงนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ connector ก็ได้แต่ว่าในการร้อยท่อตรงนี้ต้องให้โผล่จากตัวขอบเหล็กออกมานะครับซึ่งตรงนี้มันยาวเกินไปนะเราต้องใช้ วิธีการนะครับต้องตัดออกนะ นี่นะครับก็ประมาณนี้ก็ได้ละ อย่างทุกบล็อกเลยนะครับ ตัดออกซึ่งถ้าในตอนแรกถ้าเราสอดท่อลงมาให้มันโผล่ให้พอดีมันก็จะโอเคเราไม่ต้องมาตัดทีหลังก็ได้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแต่ละคนนั่นเองนะครับตามนี้เลย
ครับผมขั้นตอนต่อไปคือเราจะประกอบ connector เข้ากับกล่องต่อสายนะครับซึ่ง connector ก็จะใช้ connector ขนาดสี่หุนแล้วก็กล่องต่อสายคือเป็นกล่องต่อสายขนาดสองคูณสี่นะครับตามหน้างานได้เลยนะตามที่เราเลือกใช้งานนะซึ่งกล่องต่อสายนะครับเราจะต้องทำการเจาะนะโดยไม่ต้องใช้สว่านครับเพราะว่ากล่องต่อสายตรงนี้นะครับเขาทำมาสำเร็จอยู่แล้วมันจะมีรอย blank นะครับเราสามารถใช้คีมหรือว่าไขควงนะครับตอกรูได้เลยนะครับซึ่งสามารถใส่ connector ขนาดสี่หุนหรือหกหุนได้เลยเพื่อความสะดวกความรวดเร็วในการทำงานนั่นเองทีนี้เมื่อประกอบ connector ตามจำนวนที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะนำ connector นะครับไปยึดติดกับตัวโครงหลังคานะครับตามแนวท่อที่เราต้องการเดินสายนะครับแล้วก็ทำการติดตั้ง clamp ก้ามปูก่อนเลยซึ่งในการ ยิงสกรูหรือว่าขันสกรูยึดท่อนะครับ clamp ก้ามปูหรือว่ากล่องต่อสายนะครับก็จะใช้สกรูปลายสว่านนะซึ่งตรงนี้ถ้าเรามีไขควงไร้สายหรือว่าสว่านไร้สายมันก็จะสะดวกในการทำงานนะครับจะรวดเร็วมากเลยนะครับก็ทำการขัน clamp ก้ามปูนะครับยึดไปตามแนวโครงเหล็กหลังคาด้านบนเลยนะครับ ในการ เลือกแนวท่อนะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมตามหน้างานนะ ส่วนระยะของแคมป์ก้ามปูในการยึดนะครับไม่ควรยึดห่างเกินไปนะโดยส่วนมากก็ตามหน้างานแหละครับ ไม่เกินเจ็ดสิบเซนสำหรับผมนะครับก็เอากล่องต่อสายนะครับตรงนี้ยึดจุดแรกไว้เรียบร้อยแล้วนะแต่ตรงนี้ก็คือเอาสวมไว้เราตัดท่อให้พอดีนะครับกะระยะเดี๋ยวเราดัดท่อแล้วเราค่อยยิงสกรูยึดทีหลังนะครับ
ก็สำหรับขั้นตอนต่อไปนะผมก็จะนำท่อมาวางทาบเพื่อกะระยะในการดัดท่อแล้วก็ตัดให้ตรงตำแหน่งนะครับ ซึ่งในการดัดท่อตรงนี้นะผมจะดัดท่อด้านบนเลยนะครับตามโครงสร้างเลยนะตามลักษณะหน้างานเลยนะครับ มันจะได้ระยะที่พอดีเลยนะครับจุดโค้งจุดหักงอเนี่ยมันจะพอดีนะครับไม่มีการที่ว่าจะขาดเหลืออะไรเลยนะครับนี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้บางคนถามว่า แนวท่อทำไมไม่เดินบนขอบปูนผนังไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราเดินในขอบล่างเนี่ยมันจะ ลำบากนะครับในการเดินดัดท่อนะเดินสายด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องดัดท่อนะครับคือมันระยะมันกระชั้นชิดเกินไปนะครับมุมมันจะหักงอเกินไปจึงเลือกเดินตามโครงหลังคาด้านบนนะครับนี่ในการเดินท่อนะครับเราก็ต่อท่อขึ้นไปด้านบนมันจะง่ายสะดวกกว่านั่นเอง นี่นะครับเมื่อเราดัดท่อตามที่เรา mark ไว้แล้วนะก็นำกล่องต่อสายของแยกสายตรงนี้มาสวมเข้าเลยนะครับมันจะพอดีกันนะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้จากนั้นก็
ขันสกรูยึดกล่องต่อสายนะครับก็จะขันประมาณสองตัวเท่านั้นเองเพราะด้านบนมันไม่ได้มีแรงยึดเกาะอะไรนะครับไม่ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับโอกาสหลุดก็ไม่มีแล้วสองตัวก็เพียงพอครับ ครับผมก็สำหรับ ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็นการเดินท่อมายังหลอดไฟนั่นเองนะครับเป็นตำแหน่งกลางห้องนะทั้งหมดมีหกหลอดครับก็จะเดินท่อมาตามจันทันนะครับซึ่งแนวจันทันเส้นนี้นะครับมันก็จะ เดินท่อมา ควบคุมหลอดไฟสองหลอดนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะติดตั้งกล่องต่อสายไว้หนึ่ง หนึ่งอันนะครับแล้วก็ใส่ connector สี่หุ่นไว้เพื่อ ใส่ท่ออ่อนนะครับ ต่อท่ออ่อนลงมาก็สำหรับการดัดท่อนะครับก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของช่างแต่ละคนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ ผมก็ดัดไปตามหน้างานนะเพราะว่าลักษณะโครงสร้างหลังคานะครับมันเป็นมุมเฉียงขึ้นแล้วก็ โค้งแล้วก็ดัดลงมานะมันไม่เหมือนกับมุมฉากที่แบบ ตายตัวนะตรงนี้ก็คือต้องดัดตามหน้างานเลยนะครับสังเกตลักษณะตรงมุมนะครับมันจะต่างเลยนะ เฉียงขึ้นไปตามโครงหลังคาแล้วก็ดัดแล้วก็โค้งเข้ากล่องต่อสายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรานะครับดัดตามลักษณะหน้างานเนี่ยเห็นไหมมันจะพอดีนะครับแล้วก็สวยงามด้วยนะครับตามที่เราต้องการได้เลยก็สำหรับมือใหม่ที่มองดูนะครับอาจจะเป็นเรื่องยากจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าเราลองทำบ่อยๆนะครับลองฝึกทำดูมันจะรู้เลยนะครับว่ามันไม่ยากนะ สำหรับสกรูนะครับผมใช้สกรูปลายสว่านนะส่วนใหญ่ก็จะใช้สกรูขนาดหกหุ่นนะครับแต่ว่า สามารถใช้หนึ่งนิ้วได้นะบางทีเผื่อเราไปเจออย่างเช่นตรงนี้นะด้านข้างเนี่ยมันจะมีไม้ฝาเชื้อราหนึ่งชั้นนะครับเพราะฉะนั้นสกรูหกหุ่นจะยิงไม่เข้านะไม่ถึงนะก็ต้องใช้สกรูปลายสว่านขนาดหนึ่งนิ้วนะครับผม
ก็สำหรับ การเดินท่อนะครับบนเพดานตรงนี้นะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ จุดแยกลงเต้ารับไฟฟ้าตรงนี้นะครับ มุมห้องด้วยนะเห็นนะครับสองจุดสองตัว นี่ ในลักษณะ ตรงนี้คือหลอดไฟนะครับหลอดไฟจะมีหกหลอดนะครับตรงนี้แยกมาหนึ่งหลอดนะครับตรงปลายนี่ก็คือหนึ่งหลอดเห็นไหมลักษณะการเดินตรงนี้จะเหมือนกันเลย สังเกตการติดตั้งท่อนะครับ เดี๋ยวเราใส่ท่ออ่อนลงมาครับร้อยสาย
ครับผมเมื่อเราทำการติดตั้งเดินระบบท่อเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเดินสายไฟร้อยท่อเลยนะครับสายไฟที่เราจะใช้นะครับมีอยู่สองขนาดก็คือสายเบอร์ สองจุดห้า สำหรับเดินไปยังเต้ารับไฟฟ้าแล้วก็สายเบอร์ หนึ่งจุดห้า เดินไปยังหลอดไฟนะครับหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นพัดลม ซึ่งก็จะใช้สายไฟสามสีนะครับตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ก็คือว่าสายสีน้ำตาลคือสายลายสายสีฟ้าคือสาย neutral แล้วก็สาย ground คือสายสีเขียวหรือไม่ก็สีเขียวคาดเหลืองนะครับเต้ารับไฟฟ้าก็จะมีสามเส้นนะเบอร์ สองจุดห้า ก็คือ line neutral ground ส่วนสายที่เดินไปยังหลอดไฟนะครับสำหรับหลอดไฟหรือโคมไฟที่ไม่ได้ติดตั้งบนโครงสร้างที่เป็นโลหะนะครับเราก็เดินเฉพาะสาย line กับ neutral ก็พอนะครับไม่ต้องเดินสาย ground ก็ได้ครับผมจากในคลิปจะเห็นว่ามีสายสีดำอยู่ด้วยนะครับซึ่งเป็นสายของยาสกิที่เหลือจากการใช้งานนะครับเป็นขนาดเบอร์ สองจุด ห้า ก็จะนำมาเดินไปยังเต้ารับไฟฟ้าประมาณสามจุดนะครับก็ได้อยู่นะถ้าเป็นบ้านของเราครับผมก่อนที่เราจะทำการเดินสายร้อยท่อนะครับเราจะต้องทำการคลี่สายไฟตามจำนวนเส้นที่เราต้องการนะครับก็ทำการรีดสายไฟด้วยให้เป็นเส้นตรงนะครับเพื่อจะได้ง่ายในการร้อยสายไฟนะและอุปกรณ์จำเป็นก็คือว่าตัวฟิตเทปนะครับฟิตเทปก็เป็นอุปกรณ์สำคัญเลยเป็นตัวช่วยดึงสายไฟในท่อนะครับเพื่อให้ง่ายในการดึงสายไฟนั่นเองเริ่มต้นนะครับเราจะสอดฟิตเทปจากจุดนะครับจุดหนึ่งหรือว่าจากบล็อกหนึ่งไปยังอีกบล็อกหนึ่งครับก็จะดึงสายเป็นช่วงๆนั่นเองให้ปลายฟิตเทปโผล่ไปยังอีกด้านหนึ่งอีกปลายท่อหนึ่งนะครับจากนั้นก็นำเทปพันสายไฟนะครับมาพันมัดปลายสายสายไฟนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสามเส้นนะลาย neutral ground เบอร์ สองจุดห้า ครับผมมัดปลายให้แน่นนะเพื่อป้องกันการหลุดกลางท่อนั่นเองจากนั้นครับก็นำปลายสายไฟนี่แหละ สอดเข้าไปในท่อก่อนทีนี้เราก็มาดึงที่ตัวฟิตเทปนะ ตรงนี้ถ้ามีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งก็จะดีมากเลยนะครับคนหนึ่งดึงแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นคนช่วยส่งสายหรือว่าดันสายนะครับมันก็จะง่ายนั่นเองแต่ทำคนเดียวก็สามารถทำได้นะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องขึ้นลงบันไดบ่อยกว่าเท่านั้นเองส่วนการดึงสายไฟหรือว่าการสอดฟิตเทปนะครับว่าจะดึงด้านล่างขึ้นด้านบนหรือด้านบนลงด้านล่างตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพหน้างานนะครับว่าในลักษณะไหนสำหรับการเดินสายในห้องนี้ก็ไม่ถือว่ายากนะครับเพราะว่า ตรงนี้คือเป็นสายไฟขนาดสามเส้นคือเบอร์ สองจุดห้า ครับลาย neutral ground เท่านั้นเองแต่ใช้ท่อสี่หุนก็สามารถเดินสายร้อยท่อได้สบายๆนะครับก็สำหรับมุมนี้นะเป็นมุมบนหน้าต่างด้านหน้าห้องนะครับ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นการเดินท่อซึ่งจะเป็นต้นทางนะเป็นท่อเมนเลยก็จะมีสายไฟสามเส้นลาย neutral ground เบอร์ สองจุดห้า และจุดนี้จะมีสายไฟเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นก็คือเป็นสายของหลอดไฟเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับก็คือสายสีน้ำตาลนั่นเองเพราะว่าจุดนี้จะต่อมายังบล็อกแรกก็คือจะแยกไปยังหลอดไฟหนึ่งเส้นก็คือเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับตามแนวจันทันที่เราได้เดินท่อไปยังหลอดไฟนะครับก็จะมีอยู่สามจุดนะครับสามบล็อกนั่นเองลักษณะการเดินสายไฟคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็จะเดินสายไฟนะครับไปทีละช่วงทีละช่วงนะตามบล็อกตามกล่องต่อสายเลยนะครับทำทีละขั้นตอนนั่นเองนะครับสังเกตเห็นไหมครับนี่ ลักษณะการเดินสายคือคล้ายๆกันเลยครับตำแหน่งการแยกสายหรือว่าตำแหน่งการเดินสายตรงนี้ก็จะมีสายสี่เส้นนะครับตรงตรงปลายตรงมุมห้องก็จะเหลือสายไฟแค่สามเส้นก็คือลาย neutral ground ของเต้ารับไฟฟ้าเท่านั้นเองครับผม
นี่ครับก็มุมนี้นะ มันต้องใช้ฟิตเทปนะถ้าไม่ใช้ฟิตเทปนี่คือ สอนให้ดูนะครับ ระยะสั้นๆนะแต่ว่ามันโค้งหักศอกเป็นฉากไว้เนี่ยเห็นไหมมันติดมันติดนะครับมันไปไม่ได้ยังไงต้องใช้ฟิตเทป
ใช้ฟิตเทปมันง่ายครับหนูนะ นี่ สอดแล้วตรงนี้ดึงฮะทะลุแล้ว นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเดินสายไฟนะครับจากท่อเมน ซึ่งก็จะมีสายไฟ line neutral ground ของเต้ารับไฟฟ้า แล้วก็สายไฟที่มาจากสวิตช์สำหรับหลอดไฟนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จุดนี้ก็จะเป็นการจั๊มสายไฟไปยังหลอดไฟนะครับ ซึ่งก็จะใช้สายไฟสองเส้นก็คือเบอร์ หนึ่งจุดห้า line กับ neutral ครับ ก็คือสีน้ำตาลกับสีฟ้า สายสีน้ำตาลเบอร์ หนึ่งจุดห้า ก็คือจั๊มจากสายสวิตช์นะครับที่เราเดินมายัง กล่องต่อสายตรงนี้กล่องแยกสายตรงนี้แล้วนะ ส่วนสายสีฟ้านะครับเป็นสาย neutral ของหลอดไฟก็เบอร์ หนึ่งจุดห้า เช่นกัน จั๊มที่สาย neutral ของเต้ารับไฟฟ้าได้เลยครับ เมื่อเราจั๊มสายไฟจากกล่องต่อสายตรงนี้นะครับสองเส้นนะ ก็ร้อยท่อไปยังกล่องต่อสายตรงกลางนะครับ ก็จะแยกเข้าหลอดไฟหลอดแรกนะครับสำหรับแนวนี้นะครับ ก็คือสำหรับท่อเส้นนี้ แนวท่อเส้นนี้ก็จะมีสายไฟสองหลอดนะครับ ก็กล่องต่อสายตรงนี้ก็จะจ้ำไปยังอีกหลอดหนึ่งตรงปลายท่อนั่นเอง ทีนี้สำหรับสายไฟที่ต่อมายังหลอดไฟลงมาฝ้าเพดานนะครับ เราจะต้องอสอดนะครับร้อยท่ออ่อนนะครับ ต้องใช้ท่ออ่อนด้วยนะครับ ซึ่งเป็นท่ออ่อนขนาดสี่หุนนะครับผม ก็ตัดตามความยาวของสายไฟได้เลยสำหรับความยาวของปลายสายไฟของหลอดไฟนะครับเราจะต้องเผื่อให้ยาวนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูระยะของฝ้าเพดานด้วยนะครับ วัดจากขอบผนังปูนผนัง ด้านข้างนะครับว่า โครงสร้างหรือว่าตัวเพดานเนี่ยเขาจะติดมาประมาณไหน เราก็เผื่อสายให้ยาวกว่าประมาณสักสองคืบนะครับ หรือประมาณ สามสิบเซนติเมตรก็ได้นะครับ ต่ำกว่าระดับฝ้านั่นเอง ก็สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการต่อจั๊มสายไฟภายในกล่องต่อสายนะครับ ซึ่งด้านบนตรงนี้การต่อจั๊มสายไฟถือว่าสำคัญมากๆ เพราะว่ามันอยู่ด้านบนเพดานนะครับในการต่อสายจะต้องจั๊มให้ดีนะครับ วิธีการของผมก็คือว่าอย่างตรงนี้ครับมันจะมีเฉพาะเตารับไฟฟ้าใช่ไหมมันก็จะมีสายไฟสามเส้นเป็นเบอร์ สองจุดห้า ทั้งหมด ก็คือสายสีน้ำตาลมีสามเส้นนะครับ ก็คือจุดนี้คือมันเป็นการจั๊มไปยังจุดอื่นด้วยนะครับ ก็คือต่อจั๊มลงด้านล่างแล้วก็จั๊มไปบล็อกอื่น ก็จะมี line neutral ground นั่นเอง สายสีน้ำตาลคือสายลายสายสีฟ้าคือสาย neutral แล้วก็สายสีเขียวคือสาย ground นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ก็ตัดแล้วก็ปอกสายไฟยาวประมาณสัก สามถึงสี่ นิ้วก็ได้นะครับ ตัดยาวไว้ก่อน ทีนี้เราก็ใช้วิธีการต่อทีละคู่นะครับ บิดหางเปีย แล้วก็ใช้คีมบิดให้แน่นอีกทีนึงครับ ต่อทีละเส้นนะครับ แล้วก็ผมก็จะต่อทีละสีของสายไฟนะ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับก็จะใช้เทปพันสายไฟนะครับพันแล้วก็เก็บไว้ในกล่องนั่นเองนะครับ ซึ่งการต่อจ้ำสายมันก็ขึ้นอยู่กับช่าง หรือว่าความถนัดของแต่ละคนนะครับ บางคนก็จะใช้ไวนัสซึ่งก็สะดวกดีนะครับ แต่สำหรับผมคือถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยผมมั่นใจตรงจุดนี้มากกว่านะครับ ก็แล้วแต่นะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็เก็บนะครับไว้ในกล่องต่อสายนั่นเอง คือตรงนี้นะครับเมื่อเราต่อจ้ำสายไฟทุกบล็อกทุกกล่องนะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราจะต้องเช็คให้มั่นใจนะครับว่าสายไฟที่เราต่อจ้ำไปเนี่ยไม่เกิดการช็อตแล้วก็ไป วัดแล้วสายไฟนะครับ คือต่อจ้ำถูกต้องแล้วแต่ละเส้นนะ เพื่อป้องกันปัญหานะ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นการติดตั้งฝ้าเพดานนะครับ เมื่อปิดไปแล้วเราก็จะไม่สามารถเช็คหรือว่าเช็คได้ลำบาก คือมันยากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องชัวร์มากๆเลยนะ ณ จุดนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะแจ้งให้กับ ช่างฝ้าเพดานเขามาติดตั้งเลยนะครับนี่ ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกบล็อกนะสำหรับเต้ารับไฟฟ้า เสร็จแล้วก็จะเอาฝาครอบปิดกล่องต่อสายไปได้เลยนะครับ เมื่อปิดฝาครอบกล่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเป็นการตรวจเช็ค confirm จุดต่อจุดจ้ำสายนะผมจะใช้มัลติมิเตอร์นี่แหละ หรือไม่ก็แคมมิเตอร์นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้รุ่น Unity สองศูนย์สี่ Plus ในการปรับไปย่าน buzzer นะครับ จากนั้นผมก็จะ ใช้สายไฟตรงต้นขั้วตรงนี้นะครับ ปอกสายแล้วก็ใช้ไวนัทนะครับบิดจัมป์กันนะครับเนี่ยอันนี้เป็นการเช็คสายสวิตช์ครับผมเอาสายสวิตช์นะครับเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่ต่อเข้าสวิตช์เนี่ยจัมป์กับสาย neutral นะครับ จากนั้นผมก็มาวัดปลายสายของหลอดไฟแต่ละคู่นะครับ ถ้ามันมีเสียงตี๊ดหรือบัสเสียง buzzer ดังก็แสดงว่าจุดต่อจุดจัมป์สายไฟตรงนี้ถูกต้องนะครับ เมื่อเปิดไฟเหมือนเป็นการจ่ายไฟมานั่นเองนะครับเนี่ยถ้าถูกต้องแล้วคือก็ไม่มีปัญหาอะไร ลักษณะจุดต่อจุดจ้ำสายก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยอันนี้คือสายของเครื่องปรับอากาศครับ เดินสาย ที เอช ดับเบิลยู มาที่กล่องต่อสายจุดติดตั้งเครื่องปรับอากาศ จากนั้นก็ใช้สาย วี เอ เอฟ นะครับ เป็นสายสามแกนนั่นเองนะครับ ต่อลงมาจุดติดตั้ง ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับแนวทางวิธีการติดตั้งนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็คือเป็นการกรีดผนังฝังท่อแล้วก็ติดตั้งนะครับ ระบบท่อทั้งหมดเลยเดินสายไฟร้อยสายไฟ วิธีการต่อจ้ำส่วนหลอดไฟตรงนี้ก็ทำแยกไว้อีกคลิปหนึ่งครับ ก็ติดตามชมในคลิปต่อไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ